โอเคก็ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับผมที่ช่องบิลลี่อิไตโยะนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ที่สนามเปาโลเซอร์กิตกันนะครับ ก็นำรถมา test แล้วก็มายกล้อกันในสถานที่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับ โอ้ เหนื่อยมากนะฮะทุกคนกับการใส่ชุดนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมายกล้อกันนะครับผมนี่ ไม่รู้จะยกเป็นหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โห มันพี่ไม่เคยยกรถแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า ช่างโตยหรือบอกวิวกือเนี่ยเขาอยากให้ยกล้อนะครับ ก็เลยลองมายกดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเรายกแต่รถเดิมๆมีโอเดิมๆนะครับ แล้วก็เป็นสกูปปี้เดิมๆนะครับ ก็ประมาณนั้นแต่วันนี้รถซึ่งมันมีความเร็ว แล้ว torque มันแตกต่างจากรถเดิมๆนะครับ มันก็เลยต้องมาเช่าสนามกันนะครับผมนี่เห็นไหม นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองเพราะก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ เรื่องเสียงรบกวนต่างๆ ก็จะไม่มีนะครับผมก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าครั้งแรกของพี่ด้วยแหละนะครับ กับการยกรถแรงๆได้รถที่แบบว่า modify มานะครับผมนี่ นะครับก่อนอันดับแรกนี่เนี่ยต้องขอกราบรถก่อนนะครับผม อย่าเป็นไรเด้อ <laughs> ใจสั่นๆวิวๆอยู่นะครับผมเพราะว่ามันปืดมามันรุนแรงกว่ารถเดิมๆนะครับผมป่ะ เราลองดูนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย เราจะสามารถ ยกล้อได้ไหม นะครับไอ้ยกอ่ะมันยกได้ใครๆก็ยกได้แบบปืดปืดปืดแค่ลงลงอย่างนี้แต่ถ้ายกล้อแล้วลากยาวๆเนี่ย มันยกยากนะครับผมมันยากมากๆสำหรับคนมือใหม่แบบเราๆนะครับผมก็ ไม่รู้เดี๋ยวลองวันนี้จะมาหัดลองยกดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใจบิววิวว่าจะหงายหรือว่าเนี่ย <laughs> เห็นหลายคนก็หงายมานะไม่ว่าจะเป็นโนบินะครับโก๋นิวแม็กนีเซียมคือก็เคยหงายนะครับโอ้โหบอกเลยนั่นมันเตรียมกล้องนะเห็นไหมมันเตรียมกล้องถ่ายช็อตเด็ดนะครับผม <laughs> ไปลองดูครับผม โอเค แล้วเรามาพบกัน ต้องจัดท่านั่งนะ เพราะว่าคันนี้มันหวาดเสียวอยู่นะครับผมไป <laughs> มันช่างรุนแรงจริงๆทุกคน <laughs> มันองศามันไม่สูงนะครับแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเรายังหาองศาไม่ได้แล้วก็การทรงตัวของพี่ก็ยังไม่ได้นะครับผมคือเอาง่ายๆคือหัดเลยนะครับวันนี้คือหัดเลยนะครับผม นั่นเห็นไหมมันจะขึ้นแบบเอียงนะแต่ถ้าเป็นคนที่ว่ายกปกติแล้วมันจะขึ้นแบบตรงๆนะครับของพี่มันจะไม่เต็มร้อย เอาใหม่เอาใหม่ ห้องน้ำห้องน้ำไอ้สัตว์ห้องน้ำ เย็ดเข้ เราจะออกตัวด้วย โอ้ยมันช่างวิวเหลือเกินทุกคนมันวิวมากๆนะครับองตรงที่ยกลากยาวยังไม่ได้นะครับผม เพราะมันวิวอะทุกคนมันแรงมันเร็ว นะครับ เฮ้ยบอกวิวคือยกว่ะทุกคน โอเค นะเราต้องให้สถานที่แบบปลอดภัยนะครับจะไม่วิ่งแบบอันนี้กันเฮ้ยไม่เลี้ยวมาหากู หวาดเสียวนะสำหรับคนยกมือใหม่แบบผมนะ หวาดเสียวนะ โอ้ยมันช่างเอียงดีเหลือเกิน มันเอียงนะทุกคน ผมมันวิวมากๆโอ้นี่พวกพี่ทำอะไรกันเนี่ย นี่ฝนก็จะตกแล้วนะฮะเราต้องรีบซ้อมต้องรีบอันนี้นะครับผม โอ้โหมันขึ้นมาเร็วเห็นไหมจังหวะที่มันขึ้นมาเร็วมันก็เร็วนะ เห็นไหม โอ้มันเอียงอ่ะทุกคนพี่ไม่รู้นะถ้าใครมี คำแนะนำดีๆก็บอกสามารถบอกพี่ได้นะฮะ ถ้ามันไม่เอียงพี่สามารถ น่าจะยกได้แบบลากยาวได้แต่อันนี้มันเอียงครับผมทุกคน มันเอียง เอาใหม่ครับไป รอบไม่ได้นะทุกคน มันเก่งอ่ะ <laughs> มันเก่งมากเลย มันโคตรเก่งเลยนะสำหรับคนที่ว่ายกมือใหม่นะครับผม ใจเบลเฮ้ยเบลโอ้โหยกลากยาวชิบหาย โอ้โหลากโคตรยาวสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย มันช่างวิววิวเหลือเกินทุกคน โคตรวิวเลย โอ้โห โอ้โหแบบเวียเกิด รถเดิมมันยกยากกว่าคันนี้นะทุกคนเพราะว่ารถมันหนักแล้วก็ torque มันไม่มี ไปครับผม โอ้ยกูจะชนกำแพงอีกแล้ว มันเอียงครับทุกคนมันเอียง นะครับใครมีแค่คำแนะนำก็บอกพี่ได้นะ มันชอบเอียงครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นบักเบียกือมันยกมันจะไม่เอียงมันจะตรงเลยนะครับ มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอ้แต่เครื่องนี่ยอมรับเลยขับได้โอ้โห นิ่งๆเลยมองหน้ากูด้วยซัดนี่ <laughs> ไอ้ผม มันช่างวิววิวเหลือเกินทุกคน โอ้ ใจสั่นนะเนี่ยใจสั่นมากเลยทุกคนโอ้โหเวียกือยืนยกด้วยทุกคน ไปเราก็ต้องหัดยกต่อ อ๋อ มันลากได้ไม่ยาวครับผม สำหรับพี่มันลากได้ไม่ยาว เดี๋ยวพี่ต้องหาก่อนนะฮะ มันยากมาก เห็นไหมสนามมันก็จะสบายแบบนี้ฮะคือวนยกวนยกไม่ได้ก็วนต่อเนื่องได้เลยนะครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวลองเปิดหน้ากากดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ไม่ได้หรอทุกคน มันไม่ไกลพออ่ะ มันยังไกลไม่พอนะฮะ ล่าไม่ถึงครับผม ผมนี่ช่างเหนื่อยจริงๆมันเริ่มปวดแขนนะถ้ายกบ่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันเก่งมากๆเลย มันปวดแขนครับผมพอเริ่มปลายเส้นมันจะล้าลงเรื่อยๆเลยฮะ เพราะว่าพี่ยกสกูปปี้มาก่อนนะมันใช้แรงเยอะนะครับผมมันก็เลยปวดแขนในช่วงนี้นะครับผม <laughs> จะเข้าข้างอีกแล้วกูจะได้ไปคุยกับกำแพงไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้โห เมื่อกี้ผมแตะแบกให้ลงนะครับเพราะว่าองศามันหวิวเกินมันหวิวมากเลยเมื่อกี้ ตอนเติมรอบสุดท้ายมันหวิวนะครับ ออกโค้งมาแล้วยกเลยแล้วกัน <laughs> พวกนี้คือบักคามาเนี่ย <laughs> โอ้เอียงครับทุกคน โคตรเหนื่อยเลยทุกคน บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก มันปวดแขนครับ ปวดแขน <laughs> เฮ้ยนี่เป็นไงโอ้โหนิ่งๆเลย โอ้นิ่งจัด โอ้ไปไกลนะไอ้เหี้ยไปไกลนะเกือบ200 เมตร เฮ้ยแค่ เดี๋ยวก่อนขอพักก่อนเหนื่อย โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย วันนี้ยังมาทำอะไรน่ะ มาทำอะไร โอเคผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าพี่หัดยกครั้งแรกนะครับผมเพราะว่าถ้ายกถ้าไม่สวยหรือยกไม่ไกลก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ยกเลยแล้วก็นี่น่าจะเป็นการจับรถคันนี้ครั้งที่2นะครับจับครั้งแรก ประมาณ10 รอบอยู่ที่ร้านช่างโตยก็ได้นิดเดียวนะครับแต่รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าไกลไหมแต่ก็ ฮะ ไกลเหรอ
เข้ากูแล้ว
ใช่เหรอ แต่
ยืนยกได้แล้วเนี่ย
มันหวิวอ่ะ
โอ้ยไม่โคตรปวดมือเลยอ่ะ
ปวดมือเหมือนกันเนี่ย <laughs> นะครับโอเค ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมไป let's go.